Hi everyone, welcome to English class. Today we're gonna learn about season and weather. What season is it? ฤดูกาลต่างๆมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนกันเลยค่ะ The first, summer. Summer. Summer แปลว่าฤดูร้อน Spring. Spring ฤดูใบไม้ผลิ Rainy. Rainy ฤดูฝน Autumn ฤดูใบไม้ร่วง Winter. Winter ฤดูหนาว ค่ะสำหรับ season ก็จะมีทั้งหมด four season ก็คือ 4 ฤดูนะคะ แต่ในประเทศไทยเนี่ยจะมีทั้งหมดแค่ 3 ฤดูนะคะ ก็คือจะมี summer, rainy and winter นะคะ แต่สภาพอากาศหรือคำว่า weather ต่างจากฤดูค่ะ ก็คือ season ก็จะมีระยะเวลาทั้งหมด 3-4 เดือนนะคะ แต่ weather เนี่ยจะเปลี่ยนไปในแต่ละวันในแต่ละฤดูเลยนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่นวันหนึ่งสภาพอากาศสามารถตอนเช้าอาจจะมีแดดออก ตอนบ่ายอาจจะมีฝนตก ตอนเย็นอาจจะมีลมพัดนะคะ สภาพอากาศก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละช่วงเวลานะคะ เราจะมาดูกันว่า weather หรือสภาพอากาศมีคำศัพท์อะไรบ้างค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคที่สามารถใช้ถามเกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ How the weather? How the weather? อากาศเป็นอย่างไรบ้าง เวลาตอบนะคะ สามารถตอบได้ว่า is hot, is sunny, it rainy ก็คือพูดได้เลยว่า is แล้วก็บอกสภาพอากาศต่างๆเลยค่ะ ตัวอย่างอีกประโยคนะคะ What the weather like? What the weather like? อากาศเป็นอย่างไรบ้าง Cold. Cold อากาศเย็น Cloudy. Cloudy มีเมฆมาก Cloudy. Sunny. Sunny มีแดดออก Windy. Windy มีลมแรง Hot. Hot ร้อน Rainy rainy ฝนตก Stormy stormy พายุ Foggy foggy หมอกหนา And the last word snowy snowy หิมะตก ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ วันนี้สำหรับหัวข้อ Season and Weather เป็นคำศัพท์ง่ายๆนะคะ หวังว่านักเรียนจะไปอ่านออกไปหัดออกเสียงและก็ไปหัดเขียนนะคะ จะได้จำได้ วันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ Have a good day and goodbye.